พี่บุ๋มครับทำชาเลนจ์อดนอน24ชั่วโมงสามารถพร้พอมวันนี้ครับยูทูบแลวก็ผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับกสู่รายการอวบลเทวีแล้วก็มาอยู่กันในช่วงทําชาเลนจ์ดังๆณช่วงตอนนี้นะฮะก็มีช่วงนี้นี่เขามีชาเลนจ์อดนอนกันนะครับผมก็เลยจะมาทําบ้างนะครับนะแต่ว่าเป็นชาเลนจ์ไม่อดนอน24ชั่วโมงหน้าตาสดใสามากเออเราจะอดนอนกันไปทําไมว่าไหนๆก็ คนเรามันก็ต้องเกิดมาเพื่อนอนหลับอยู่แล้วนะเพื่อทําการพักผ่อนจะไปอดนอนให้เสียสุขภาพกันทาไมนะครับเพราะฉะนั้นนี่วันนี้เดี๋ยวจะมานอนกันดีกว่านะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อยากทาตัวขวางลูกบ้างนะเห็นเขาไม่นอนกันแล้วกูจะนอนในี่ถ้ากูจะนอนแล้วมต่ใครมปนจะทําไมกันวะเออน,นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนอนกันดีกว่านะครับพวกเราในตอนนี้ก็มาอยู่กันบนที่นอนของผมแล้วนะฮะที่นอน <classical S 2> เห็นไหมมีผ้าห่มกันผูไม่อดนอนนะมีไหมกูนอนเห็นไหมมีผ้าห่มสาหรับนอน ไงเคยมีเปล่า้าเล่นนอนนอนดีว่านี่สบายดีอดนอนทำไรอ่ะเขานอนกันยุคนี้อ่ะเขาไม่อดนอนกันแล้วยุคนี้ยุคนี้เขานอนสบายสบายกันอดนอนทําไมวะนอนไม่หลับปสงเข้าตาเพิ่งนอนมาได้นี่ตื่นมาเฉยๆนี่เห็นชาเล่นแล้วมันมันขวางโลกอ่ะ ถ้ากูจะนอนแล้วมีปัญหาไหมอ่ะอดนอนทําไมอ่ะไม่ดีนะสุขภาพร่างกายมันจะทําให้เราเครียดนะยิ่งไม่กินข้าวไม่นอนด้วยอ่ะยิ่งกินบวกกาแฟแล้วไม่ยอมนอนอ่ะวังนะสุขภาพเสียตายนะนอนนี่อะนอนอดนอนทําไมอ่ะดูหน้าตาเจ่มใสเห็นไหมดูหน้าตาก่อนเจ่มใสไหมนี่เขาเรียกว่าคนนี่นอนมานอนครบด้วยอดนอนครบถึงหน้าตามันจะเจ่มใสยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ไม่ตลกนะ คนเรานี่ต้องพักผ่อนนี่เขาบอกอยู่ต้องพักผ่อนให้ได้ประมาณเจ็ดถึงแปดชั่วโมงหรือเก้าชั่วโมงขึ้นไปเขามีงานวิจัยเขามีสอนมันตั้งแต่เด็กแล้วว่าเจ็ดถึงแปดชั่วโมงเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอไม่ว่าจะนอนดึกหรือไม่ดึกเนี่ยต้องนอนให้ได้เจ็ดถึงแปดชั่วโมงก็ใจไหมนี่เป็นห่วงสุขภาพร่างกายอย่าอดน,นอนที่สี่ชั่วโมงมันไม่ดีอดน,นอนที่สี่ชั่วโมงแล้วหน้าตามันจะไม่แจ่มใสมันจะไม่เหมือนพี่นี่ดูหน้าพี่ละก่อนพี่แจ่มใสไหมพี่อย่าหาว่าพี่สอนนะจริง คนเราต้องนอนให้ได้เจ็ดถึงแปดชั่วโมงหรือเก้าชั่วโมงจําไว้อดนอนยี่สิบชั่วโมงห้ามทํานะมันอันตรายเข้าใจไหมยิ่งไม่นอนสองวันนี่เราวังตายนะโรคหัวใจกาเริบมันเข้าใจเขาเรียกว่าหัวใจกาเริบมันเวลาแบบเหนื่อยๆแล้วแบบอดนอนแล้วแบบอยู่หัวใจกระตกุกตึกตักตึกตัก,ตกแล้วก็ตายหัวใจล้มเหลวเขาเรียกอย่างนั้นนะระวังนะหัวใจล้มเหลวอันตรายนะน้องนะเอออย่าทำตามนะมันอันตรายเพราะฉะนั้นนอนดีกว่าและนอนนี่สบายด้วยการนอนนี่เป็นอรที่แบบโคตรสบายเลยควรทำนะครับ ไม่คุณอดนอนเฮ้ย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 เกือบคว่ำโอ้โหเดี๋ยวเหออนี่นี่ถ้าเกิดว่าอดนอนนะคว่ำไปแล้วเมื่อกี้ไม่มีสมาธิหรอกเห็นไหมว่าการนอนนั้นทําให้คนเรามีสมาธิมากขนาดไหนเห็นหรือเห็นเปล่าเพราะฉะนั้นอย่าอดนอนเกตแมแล้วปื้มมันตังค์ไม่ได้จะตี้วะเอออย่าอดนอนนะใจไหมพอนอนแล้วผึ่งเพราะว่าอดนอนแล้วมันจะไม่มีสมาธิจริงๆไม่มีสมาธิคิดอะไรไม่ค่อยออกมึนหัวไม่ไม่นะ ยิ่งจะบอกการเรียนการทํางานนี่แบบอดนอนแลบบ้วโอ้สมองมันตื้อสมองมันตื้อตึงแล้วแบบอดข้าวเช้ามาด้วยแนละ้วแบบมันมันทาให้แบบคิดอะไรไม่ออกกันครูถามก็ไม่รู้เรื่องม,งม,มนนนึนไม่หมดพระนาไต่ก็เรียกว่าเชื้อนบกเชื้อนมันเชื้อไม่หมดนี่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันเชื้อแ้วนี่เออบอกไว้ก่อนนะถ้าอดนอนนะทําให้คนเชื้อจริงอันตรายจริงอดนอนเนี่ยอย่าทําตามอดนอนนะไม่ดีนะ เป็นไม่ได้นอนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆพักผอ่อนในเพียงพออย่างที่บอกว่าการวิจัยคนเรามันต้องนอนเจ็ดถึงแปดชั่วโมงเห็นไหมเออนั่นละเพราะฉะนั้นเนี่ยนอนนะขอล้องนี่ง่วงแล้วเนี่ยยิ่งบุญยิ่งง่วงแล้วเนี่ยงงแงแล้วมันนี่อยากรู้ไหมทําไมหน้าผมนี่ถึงนี่ดูดูหน้าตาดูผิวพรรณทําไมถึงไม่มีสิวนี่อยากจะบอกให้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมนอนเยอะผมเป็นคนที่นอนเยอะมาก ที่หน้าผมผิวพันผ่องใสขนาดนี้บาะผมเป็นคนที่นอนเยอะผมนอนวันหนึ่งแดชั่วโมงเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็ตอนบ่ายอีกประมาณสองชั่วโมงหงิบมันต้องมีแรงเพราะว่ามีแรงถึงร่างกายมันได้ฟื้นฟูหน้าตามันก็เลยผิวพันแบบผ่องใสขนาดนี้เห็นไหมหไหม่ไม่มีสิวเลยเห็นไหม ออนี่ขนาดเอาสบู่นกแก้วล้างตีนหน้าเอาล้างตีนที่เขาล้างตีนล้างแขนล้างขาล้างเต่าล้างรักแร้แล้วก็มาขนขนแล้วก็มาถูหน้าต่อผมใช้ก้อนเดียวทั้งหน้าทั้งตัวทั้งขาทั้งแขนต้องรักแร้ทั้งง่ามไข่เลยผมยังหน้าตาผ่องใสเลยเพราะอะไรไม่ใช่สบู่แต่ว่ามันเป็นเพราะการนอนยิ่งเรารักษาตนเองแล้ว,ลวเรานอนอะเรานอนเยอะๆมันจะ,นะทําให้ร่างกายเรามันรู้สึกว่าโอ้ต้องมีการพัฒน,นาเกิดขึ้นแล้วอะไรประมาณนั้นอะ เพราะฉะนั้นนะอย่าอดนอนอดนอนนั้นไม่ดีจริงๆนะอย่าอดนอนเลยนะผมขอแหละไหว้แล้ว de, อย่าอดนอนนอนดีกว่านอนแล้วมันสบายนี่เนี่ยพวกอดนอนทําได้ไหมฮะคนอดนอนทําได้เปล่าทําไม่ได้ดิทาได้เปล่าอย่างเงี้ยทําได้ไหมมีแต่คนที่นอนเท่านั้นแหละที่เราดูความสบายในการนอนยิ่งเรื่องการนอนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สาคัญมากผมเคยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งผมเคยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งมันเป็นคนที่แบบว่ามันไม่ค่อยนอนจริงมันไม่ค่อยนอนแล้วมันแบบชอบมาน,นอนที่โรงเรียน แล้วมันเชิญนี่มันถามอะไรมันไม่ค่อยตอบมันเป็นผู้ที่แบบว่าเชิญมากกันเวลาผมถามว่ามึงกินข้าวยังไงมันบอกว่าเดี๋ยวขอนอนก่อนวะหรือไม่ก็ถามว่ามึงจะไปเรียนวิชานั้นไหมบอกกินข้าวแล้วเออมันเข้าใจคนเชิญไหมอะจริงกันการอดนอนนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันแย่มากๆเลยเคยมีการวิจัยของพวกอะไรนะที่แบบว่าเอาคนมาทรมานด้านการอดนอนอะไรประมาณนั้นนะ เออแล้วก็แบบว่ากลายเป็นบ้าเลยแบบเออเสียประสาทเพราะการอดนอนเพราะฉะนั้นการอดนอนมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมันเป็นเรื่องที่ควรจะต่อต้านแล้วก็ควรจะปฏิเสธไม่ให้มันมีตัวตนบนโลกใบนี้เลยการอดนอนนั้นไม่ควรจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เลยเพราะการอดนอนมันอันตรายเราควรจะร่วมกันลงชื่ออนุวัตเรื่องการอดนอนเป็นเรื่องที่อันตรายและผิดกฎหมายจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนี้อย่าหาว่าผมเวอร์เลยประชากรบนโลกใบนี้คนที่อดนอนแล้ว มีการเสียชีวิตบนโลกใบนี้โอ้นับนี่รวมๆกันนี่น่าจะเป็นล้านคนหรือเรื่องการอดนอนและตายดูอย่างประเทศญี่ปุ่นเห็นไหมคนก็ทํางานหนักแล้วก็เครียดแล้วก็อดนอนแล้วแต่แรกก็ฆ่าตัวตายเห็นไหมผมบอกแล้วว่าการอดนอนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ระดับนั้นเลยเพราะฉะนั้นอย่าอดนอนเข้าใจไหมเหมือนหมาเหมือนหมาหนึ่งตัวหรือว่าสุนัขหนึ่งตัวนี่หมา ถ้าเกิดว่ามันนอนทุกวันทุกวันแล้วแบบว่ามันนิสัยดีนะพวกนี้มันนิสัยดีมันจะชอบกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเวลามันนอนแล้วเราไปกวนมันไม่ให้มันนอนกวนไม่ให้มันนอนนะในชั่วพักมันก็จะกัดน่องเราเพราะว่ามันเครียดสัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้แหละครับมันออกแบบมาเพื่อต้องมีการพักผ่อนเหมือนปลาเนี่ยเหมือนปากัดเวลาปากัดจะนอนมันจะยืนเฉยใช่ไหมมันไม่ใช่ยืนมันจะลอยอยู่เฉยลอยเฉยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าตามันจะอยู่อยู่แบบนี้เลยเนี่ยดวงตามันจะยืนอย่างเงี้ย พอเราไปเคาะปุ๊บเปอนตื่นแล้วประมาณนั้นน่ะเออจะมารบกวนทาไมอะไประมาณนั้นขนาดปลายยังต้องนอนเลยคิดแล้วะแล้วคนยังไม่นอนได้ยังไงอะมีสมองขนาดนี้มีความคิดขนาดนี้มันต้องนอนถูกไหมอ้ยอย่าทำนี่อันตรายขอร้องหลายทีแล้วนี่อดนอนยี่สิี่ชั่วโมงนี้แย่มากจริงๆมันทําให้อายุไขเราลดลงด้วยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เชื่อในพร,พระเจ้าพระเจ้าคงจะบอกว่า กูสร้างมึงมาให้นอนทำไมมึงถึงไม่นอนมึงจะขัดธรรมชาติทำไมเพราะฉะนั้นอย่าทำนะโดยเฉพาะน้องๆหนูๆน,นะควรจะเป็นไวัยที่แบบว่าควรจะนอนนะยิ่งแบบเราเราแบบอายุยังน้อยอะไรเงี้ยนอนเนี่ยนอน,น,นอนให้พักผ่อนได้เพียงพอแล้วตื่นมาเนี่ยนั้นระ่างกายมันจะได้สดใสนะการพัฒนาร่างกายนี่มันจะโอ,โอเคขึ้นนะนะเพราะฉะนั้นนอนนะมองตาพี่แล้วนอนเห็นไหมเห็นไหมดูดูตาพี่เห็นไหมดูขอบตาดูขอบตาไม่มีสีดําเลยเห็นไหมสีดําไม่มีพี่บุมเป็น เกมเมอร์นอนดึกขนาดนี้ทำไมขอบตาไม่ดำเลยพี่เพราะพี่นอนเป็นเวลาพี่พักผ่อนเบียงพอพี่ก็เลยขอบตาไม่ดำเลยเลยขอบตาพี่เห็นไหมขอบตาพี่ไม่ยี่ดำเห็นไหมเออดูผิวพรรณพี่สดใสจะตายเนี่ยเพราะคนนี้เขานอนนี่ขนาดพี่ไม่รักษาร่างกายไม่ไม่ไม่ใช่รักษาร่างกายไม่รักษาใบหน้าไม่มีโฟมล้างหน้าไม่มีครีมบำรุงส้นตีนเลยทั้งสิ้นแม่งใช้แต่สบู่นกแก้วหน้าตาพี่ยังแบบเรียบเนียนขนาดนี้แล้วน้องๆอ่ะที่ใช้พวกครีมใช้พวกอะไรอ่ะแล้วก็แบบ บำรุงผิวหน้าตาเลยถ้าได้นอนเข้าไปอีกนะโอ้หสวยจริงสวยเหมือนดาราพวกอั้มพัจราภานั่นเลยถ้าเหลืดูแลผิวพรรณนนะ่ะนี่ขนาดพี่ไม่ได้ดูแลนะดูดูดูเห็นไหมพี่ไม่ได้ดูแลนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่สิวนี่ขึ้นเม็ดเดียวนี่นี่เขาเรียกว่าสิวไอ้นี่ี่สิวสิวน้ําที่ไปตกปลามันก,กระเด็นใส่หน้านี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่น น้าตาผิวพรรณผ่องใสาตายเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนเนี่ยมันทําให้เรามีประโยชน์ขนาดนี้เลยนะแถมพอตื่นขึ้นมาแล้วมันหิวข้าวกินข้าวได้เยอะและทําให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงขึ้นไปหล้วนะเพราะฉะนั้นนะอย่าอดนอนนะอย่าหาว่าพี่ร้อนจบคลิปนี้ถ้าใครยังไม่ได้นอนไปนอนเลยเข้าใจไหมอย่าเห็นว่าอดนอนนะเพราะฉะนั้นไปนอนซะนะด้วยความปรารถนาดีจากอุปชิตทีวีสวัสดีครับ